เปิดพฤติกรรม มาริโอ้เมาเร่อ หลังถูกปล่อยรูปว่อนเน็ต เปิดพฤติกรรม มาริโอ้เมาเร่อ หลังถูกปล่อยรูปว่อนเน็ต นับว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มที่ผู้ชายหลายคนอยากจะมีใบหน้าความหล่อเหมือนกับมาริโอ้เมาเร่อแต่หล่อไร้ที่ติขนาดนี้ เป็นอีกหนึ่งพระเอกเบอร์ต้นๆของประเทศก็ว่าได้สำหรับมาริโอ้เมาเร่อที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายสิบปี มีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นละครภาพยนตร์ มิวสิกวิดีโอหรือแม้กระทั่งพรีเซนเตอร์ต่างๆ ก็ตาม ฮอตไม่แพ้ดาราคนไหนเลยจริงๆขึ้นแท่นเป็นพระเอกในดวงใจของใครหลายๆคนล่าสุด ห้า กุมภาพันธ์ ผู้ใช้ TikTok เอ ยู เอส เอ็ม เอ พี อี ยู เอ็น จี ที่คาดว่าน่าจะเป็นแฟนคลับของหนุ่มโอได้ออกมาโพสต์คลิปของพระเอกหนุ่ม หลังได้ไปร่วมงานแห่งหนึ่ง โดยเจ้าตัวมาในลุคเท่ๆสบายๆ ใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงสีขาว และสวมหมวกสีดำเอาไว้แต่บอกเลยว่าเป็นลุคที่ทำให้ใจสั่นกันไม่น้อย เพราะคลิปนี้มีแต่ความหล่อ ออร่าพระเอกพุ่งแบบสุดๆ ไม่มีการเสร็จ ผมใดๆแต่คือดีต่อใจมากจริงๆ งานนี้ชาวเน็ตก็หลั่งไหลเข้ามาดูคลิปนี้กว่า หกแสน ครั้งแล้ว พร้อมแห่ชมพระเอกหนุ่มกันเพียบเช่นมาริโอมันก็หล่อเกินหล่อแบบไม่เผื่อแผ่ใคร เลยขนาดผมเป็นผู้ชายด้วยกันผมยังต้องร้องกรี๊ดเลย แบบหล่อมีแต่คำว่าหล่อหล่อจริงค่ะคนนี้ หล่อมากที่สุด หล่อชนิดหลอมละลาย จะหล่อออร่าแค่ไหน แต่ล่าสุดยังโดนวิจารณ์เข้าจนได้ โดยมีชาวเน็ตตั้งกระทู้พันทิปว่าทำไมไม่รักษาหุ่น โดยมีเพจหนึ่งแคปมาโพสต์ใน ไอ จี ต่ออีกทีว่า มาริโอ ถูกตั้งกระทู้วิจารณ์รูปร่าง โดยบอกว่าทำไมไม่รักษาหุ่นเลยหน้ากลมร่างหนาดูทรง เป็นคนอ้วนง่ายทำเอาดาราคนดังเดือดแทนทันที หลังจากที่มีชาวเน็ตออกมาตั้งกระทู้ซึ่งเพื่อนสนิทของหนุ่มมาริโออย่างนิกกี้และแจ็คแฟนฉันเข้ามาเห็นก็เข้ามาคอมเมนต์ซัดกลับแทน โดยนิกกี้เผยว่าโอ้หล่อนิสัยดีสุดคนหนึ่งครับในวงการด้านแจ็คแฟนฉันระบุว่ามาริโอมันนิสัยดีน่ารักครับพี่อย่าเสือกดีกว่าครับเชื่อผม ไม่อยากให้เพื่อนผมเครียดถ้าพี่จะว่าหรือจะด่ามาด่าผมแทนแล้วก็ฟังเพลงใหม่ ผมด้วยยอดวิวกูน้อยโอ้หล่อนิสัยดีสุดคนหนึ่งครับ อ้วนได้ผอมได้เอาสะดวกเขาดีกว่าไม่ใช่สิ่งที่เราหวังและเขาต้องทำตามอยากเห็นใครเป็นยังไงก็เอาไปปรับตัวเองไม่ต้องให้คนอื่นเปลี่ยนตามใจตัวเอง และอย่าเอามาตรวัดตัวเองมาวัดคน